Yield a winner.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาจัดทีมนักเตะ U ยี่สิบเอ็ด U ยี่สิบเอ็ด ก็คือนักเตะที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี เราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงและตัวสำรองที่ทางเราได้จัดทำขึ้นว่ามีใครกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มคนแรกกันเลยค่ะ ผู้รักษาประตู ดอนนารุมา อายุของเขา ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน ปารีส เซนเตอร์แบ็ก โฟฟาน่า อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน เลสเตอร์ซิตี้ เซนเตอร์แบ็ก บัสโตนี อายุของเขา ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน อินเตอร์มิลาน แบ็กซ้าย อัลฟอนโซ เดวิส อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน บาเยิร์นมิวนิก แบ็กขวา เซอร์จิโน เดส อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน บาร์เซโลนา กลางรับ ดิแคลน ไรซ์ อายุของเขา ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน เวสต์แฮมยูไนเต็ด กองกลาง โฟเดน อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ริมเส้นฝั่งซ้าย อันชูฟาติ อายุของเขา สิบแปด ปี สโมสรปัจจุบัน บาร์เซโลนา ริมเส้นฝั่งขวา เจดอน ซานโช อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นาเป้า ฮาแลนด์ อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ นาเป้า อีซัก อายุของเขา ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน เรอัล โซเซดาด เรามาดูตัวสำรองกันบ้างนะคะ เมสัน เมาท์ อายุของเขา ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน เชลซี คูลูเซฟสกี้ อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน ยูเวนตุส โจนาธาน ดาวิด อายุของเขา ยี่สิบ ปี สโมสรปัจจุบัน ลิว เจาเฟลิกซ์ อายุของเขา ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน แอตมาดริด บูคาโย ชาก้า อายุของเขา สิบเก้า ปี สโมสรปัจจุบัน อาร์เซนอล ทาเคฟุซะ คุโบะ อายุของเขา สิบเก้า ปี สโมสรปัจจุบัน เรอัลมาดริด มูเซล่า อายุของเขา สิบเจ็ด ปี สโมสรปัจจุบัน บาเยิร์นมิวนิก เราจัดทีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทีมไปลงแรงค์กันค่ะ เดี๋ยวรอจับคู่แป๊บนึงนะคะ มาแล้วแรงสูสีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความฟิตกันหน่อยนะคะ โอ้โห โฟฟาน่าหัวตกเลย เดี๋ยวเอาเมาส์ไปแทนโฟฟาน่า แล้วเอาดีแคนไลท์มายืนหลัง ให้เมาส์ไปยืน ซี เอ็ม เอฟ ส่วนโฟเดนมายืนกลางรับ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันหน่อยนะคะ ใส่สีแดงดีกว่า อืม เดี๋ยวเราไปส่องทีมเยือนกันบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
บีจีปทุมได้เขี่ยบอลค่ะ
No doubt one of the
เสือเตี้ยส่งให้วี ล่าวีล่าส่งคืนให้เสือเตี้ย
best days of the footballing calendar, and it has
เมสซี่ โรนัลดินโญ
added to a really jovial, happy mood in the stands,
โรนัลดิ นโญส่งให้เสือเตี้ยนะคะ เสือเตี้ยแทงออกขวามาให้เม
helping to raise the level of sound by
สซี่นะคะ
more than a few decibels.
เมสซี่ตอกส้น เบเยรินเปิด
Shirt sleeve order, very much the dress code.
เข้าไปนะคะ ติดกองหลังประตูเคลียร์ออกมาได้ค่ะช็อต นี้
Whistle's gone, that's uh, foul.
อืม เหมือนแอดมินจะได้ฟาวล์นะคะ
It's not taken him long.
พี่โดโดนใบ เหลืองจากการสไลด์ประตูเมื่อกี้
That's going to be a booking.
บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูนะคะ พี่ดอนเปิดมาให้ดีแคไลท์ ดีแคไลท์จ่ายออกซ้ายให้เดวิด
Davis.
เดวิดจ่ายเข้ากลางให้เมาส์ เมาส์ส่งให้ฟาติ เดวิด เดวิดคล้องหลอก สวยมากเลยค่ะ จะส่งให้พี่ศักดิ์ เอ้ย ล้ำหน้านะคะ
Yeah! Referee rightly gives him offside.
บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตู แทสเตเกน เปิดยาวขึ้นหน้ามาค่ะ เมาส์มาตัดบอลไว้ได้ค่ะ ส่งให้พี่ศักดิ์
Isak.
พี่ศักดิ์ส่งให้ฟาติ ฟาติส่งให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยังไง ม้วนตัวจะยิง เอ้ย
Finds himself eased off the ball.
ติดขาค่ะ แต่เรายังได้บอลอยู่ สารโชจ่ายให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ม้วนตัวยิงเข้าไปแล้ว
Again, the flag's up.
แต่ไม่ได้ประตูค่ะ เพราะว่าล้ำหน้า เสียดายมากเลยค่ะลูกนี้ บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูค่ะ แทสเตเกน เปิดมาให้เบเยลิน อืม พี่ศักดิ์ไปกดดันค่ะ เกือบแย่งบอลได้แล้วนะคะ มาลดินี่
Maldini.
คิมมิก
Kimmich.
คิมมิกส่งให้พี่โด พี่โดส่งให้เสือเตี้ย
It's Maradona.
เสือเตี้ยคืนให้พี่โด
Maradona spreads it towards the left.
พี่ โดหักหลบ เอ้ย จ่ายให้เสือเตี้ยอีกครั้ง เสือเตี้ยยังไง ยิง เอ้ย ติดกองหลังเรานะคะ กองหลังเคลียร์ออกไปได้ค่ะ
Danger averted for now.
เดวิดสาดขึ้นมายาวๆค่ะ เบเยลินโมงแย่งบอลไปได้ บอลอยู่ที่เสือเตี้ย โฟเดนไปแย่งบอลมาได้ จ่ายให้พี่ศักดิ์
Isak.
พี่ศักดิ์ส่งข้ามฟากมาให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยังไงโดนลุมสองเอ้ย ยังไง อืม เสียบอลให้ฝั่ง บี จี ปทุมเลยค่ะ บอลอยู่ที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่จะจ่ายเพื่อ แต่เสือเตี้ยวิ่งไปไม้ทัน <laughs> พี่ดอนเปิดออกซ้ายมาให้เดวิด เดวิดจับบอลลง จ่ายให้ฟาติ ฟาติเปิดให้พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์พักเอิก เอ้ย พักอกนะ บอลอยู่ที่พี่โด พี่โดส่งให้เสือเตี้ย
It's Maradona.
เสือเตี้ยจ่ายเพื่อให้เมสซี่ อืม เมสซี่วิ่งไปไม่ทันนะคะ
Timely intervention.
เดวิดเคลียร์ออกมา
Forward it goes.
บอลอยู่ที่ฟาติ ฟาติส่งให้พี่ศักดิ์
Isak.
พี่ศักดิ์ไหลให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์พลิกตัว เห็นพี่ศักดิ์โบกมือย้อยๆนะคะ เอ้ย ช็อตนี้
It's Isak!
ยิง เอ้ย ยิงเบาไปหน่อยนะคะ ติดเซฟเสียดายค่ะ
Fine save! Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
สแตเกนเล่น สั้น คิมมิก โรนัลดินโญ่ คืนให้คิมมิก
Kimmich.
คิมมิกเลี้ยงบอลขึ้นมา ส่งให้เสือเตี้ย เสือเตี้ยยิงตามน้ำ เอ้ย ติดเซฟนะคะ เดดเคลียร์ บอลออกมา
He heaves it forward.
เมาดินี่มงไว้ได้ค่ะ พี่โดกับลังหันไหลให้โรนัลดินโญ่ เสือเตี้ยไปปั๊มบอลมาได้นะคะ เสือเตี้ยไหลให้เมสซี่ เมสซี่ยิง เอ้ยติดเซฟนะ
And he comes up trumps again.
คะ
Oh, that's a stunning save.
เมื่อกี้เมสซี่ เหมือนจะลื่นยิงด้วยนะคะ
I mean, his reflexes were incredible there.
ทำให้ลูกน้ำหนักเบาไป หน่อย
That's as good a save as you'll see.
บอลอยู่ที่เมาส์ เมาส์ อืม เมาส์แต่หลบค่ะ แต่ยังได้อยู่ ส่งให้พี่ศักดิ์
Isak.
พี่ศักดิ์จะส่งให้ฮาแลนด์ แต่ติดกองหลังค่ะ
Questions were asked.
เบลินเตะยาวขึ้นมา
He's given the answers. Hector Bellerin
แต่ไม่ผ่านบาสโตนี่ค่ะ
lifting it.
หมดเวลา ครึ่งแร
The whistle for half-time.
ก
Well, both sides have drawn blanks.
บีจี ปทุมเสมอแอดมินไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ
Bad game by any means.
เรามาต่อครึ่งหลังกันเลยค่ะ ฮาแลนด์จ่ายมาให้โฟเดน
Here's the start of the second half.
โฟเดนส่งให้เดส
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
ซานโช ซานโชคืนให้เดส แต่ติดลิ
Hopefully they'll been saved for the, the second.
ซาลาซูค่ะ
For that to be the case, though,
ลิซาลาซูเลี้ยงบอลขึ้นมา
we need to see more energy and invention early on.
เลี้ยงบอลขึ้นมา ส่ง ให้เสือเตี้ย เสือเตี้ย ส่งให้พี่โด แต่บัตโตนี่ไปเบียด เอ้ย พี่โดเสียจังหวะค่ะ ช็อตนี้อดยิงเลยค่ะ
Donnarumma demonstrating fabulous determination. He just will not be beaten.
พี่ดอน เตะยาวขึ้นมา เอ้ย โดนข้าวต้มมัดลิซาลาซูค่ะ
Played
โอ้ย จุกเลยนะคะงานนี้ เวล่าส่งบอลให้แมสซี่ โรนัลดินโญ่ เสือเตี้ย
Here's Maradona.
พี่โด เดสดักบอลไว้ได้ค่ะ
Cristiano Ronaldo.
เดสจ่ายออกขวามาให้ซาน
Ronaldo showed plenty of zest at getting to the ball, but
โชซานโช ไหลเข้ากลางให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จะส่งให้พี่ศักดิ์แต่ติดนะคะ
sort it out.
โรนัลดินโญ่จ่ายให้แมสซี่
And it's Messi.
แมสซี่จะแทงช่อง แต่บัตโตนี่ดักบอลไว้ ได้ค่ะ
Messi tried to play it through.
คิมมิกเคาะมา
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
ให้พี่โด พี่โดไหลเข้ากลางแต่เมาส์ดักไว้ได้ค่ะ เมาส์เคลียร์บอลออก มา
Being played forward.
มาดินี่มงเช็ดย้อนหลังไปให้คิมมิก
Put in.
คิมมิกวิ่งไปเอาบอล จ่ายให้เบเยลิน โรนัลดินโญ่
Dino.
เสือเตี้ยพลิกเข้า ซ้าย
He's through, now is he in?
ปั่นโค้งๆ เอ้ย ติดบล็อกนะคะ บอลกระเฉาะออกข้างไปเลยค่ะ
It's broken loose.
บีจีปทุมได้ทุ่ม พี่โด ทุ่มให้โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ไหลให้แมสซี่เอ้ย
Messi.
ติดบล็อก เดวิดบึ้มยาวมาเลยค่ะ
Intervention was very necessary.
มาดินี่มงให้โรนัลดินโญ่ เวียร่า
Yeah.
เมสซี่เมสซี่โดนเดวิดเข้าจากข้างหลัง
Here's Messi.
เดวิดส่งให้ฮาแลนด์
Oh, they can break here.
ซานโช
Played out to the right.
ซานโชจะไปต่อแต่ติดลิซาลาซู ลิซาลาซู ส่งให้พี่โด
Get it forward quickly.
โรนัลดินโญ่
It's Ronaldinho.
เมสซี่ เมสซี่เคาะคืนกองหลังเคลียร์มาได้ค่ะ จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ คิมมิกได้บอลโฟเดนเข้าไปแย่
Kimmich.
ซานโชส่งให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์กลับตัวส่งให้พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์วนวนวนเบเยรินแย่งบอลไปได้ค่ะ
Isak. Look, this can still go either way.
เบเยรินโอ้โห เบเยรินสโล
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เดียวพาบอลขึ้น มาเลยค่ะ เบเยรินส่งให้โรนัลดินโญ่จะทำวันทูเอ้ย ไม่ผ่านกองหลังค่ะ กองหลังของเรายังเหนียวแน่นอยู่นะคะ ยิ่งกว่าข้าวเหนียวอีก
Forward it goes.
เจมเบเจมเบเลยค่ะ
And it's played forward.
พี่ศักดิ์ส่งให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์พลิก จะยิง เอ้ ย โดนกองหลังสกัดไว้ได้
Oh, come on.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ผ่านมา แปดสิบนาทีแล้วยังศูนย์ศูนย์กันอยู่เลย ค่ะ
This game
จังหวะนี้ซานโชพักอก ไหลเข้ากลางให้พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์ซัดเต็มข้อ เช็ดคานเข้าไปเลยค่ะ พี่ศักดิ์วิ่งมาดีใจกับคนดูค่ะ อืม โชว์หน้าตาอันหล่อเหลานะคะ บอกว่าให้มาสามคน ทำดีมากเพื่อนเอ๋ย ดีมากดีมาก
Yeah!
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach. Yeah, anything that finds its way into the net via the framework of the goal is most difficult for a keeper to reach.
กว่าจะได้ประตูต้อง รอนาที ที่ แปดสิบสี่ ตอนนี้แอดมินขึ้นนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ มาต่อกันในเกมเลยค่ะ
Deadlock broken. It's one nil.
โฟเดนโยน
Look, he's the one who everyone expects to put the ball in the net.
ยาว เมาดินี่ สกัดไว้ได้
That's what he's paid to do.
คิมมิก เมาส์
Just needed to be better than that, and he knows it.
โรนัลดิน โญ่สกัดบอลมา ได้นะคะ โรนัลดินโญ่ส่งให้พี่โด พี่โดไหลเข้ากลาง เสือเตี้ยได้หลุด ยิง เอ้ย ไม่เข้าค่ะ
Try. But Maradona did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
พี่ดอน เปิดยาวขึ้นหน้ามา บอลอยู่ที่เมาส์ เมาส์จ่ายให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ส่งเข้ากลาง พี่ศักดิ์ยิง เอ้ย ซัดเข้าไปติดเสาค่ะ เสาสถานฟ้านะคะ เสียดายมากเลยค่ะ ลูกนี้
It is all over.
ถ้าเข้านี่พี่ศักดิ์เหมาคนเดียวสองประตูเลยนะเนี่ย
Terrific contest. It really might have tipped either way.
หมดเวลาการแข่งขันค่ะ
The margins were tiny.
ในการลงแรงค์ครั้งนี้แอดมินชนะไป
Just a goal in it.
หนึ่งประตูต่อ ศูนย์
That is enough.
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ทั้งเกมกันเลยค่ะ
Really a nail-biting, perhaps frustrating until the very end. But we do have a winner. Well, this looked like it had a, a draw written all over it, Peter, so credit where it's due. They found a way to win it, and they can take great satisfaction from uh, never losing that focus. Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย